สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ก็จากงวดที่ผ่านมาก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับ สูตรหลุดนะครับแต่เลขเด่นยังเดินต่อเนื่องนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับเลขเด่น ผมให้ไว้ที่678นะครับวิ่งรูด ให้6กับ7นะครับ ก็ผลรางวัลออก85718นะครับก็มาที่เลข7ส่วน สูตรหลักร้อยหลุดนะครับแล้วก็สูตรจับก็หลุด มาเลข7นะครับ แล้วก็ เลขเด่นมา7กับ8ส่วนหลักร้อยหลุดนะครับ จากที่คำนวณผิดไปได้678กลับมาเข้าแทนนะครับไอ้สูตรที่ถูกดันไม่เข้านะครับต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับแล้วก็สูตร ชุดเดียว2สูตรนะครับได้72กับ73นะครับ ผลรางวัลออก75นะครับ ก็หลุดนะครับ ได้72กับ73มา75นะครับ ก็ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับในงวดถัดไปนะครับที่ยังเดินต่อก็คือเลข8นะครับ ก็ใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยบวก5คงที่นะครับงวดนี้ได้8แล้วก็สูตรตัวจับนะครับสูตรที่1ได้0นะครับสูตรที่2ได้2ถ้าจะตาม2สูตรนี้ต่อนะครับก็จะเป็น82นะครับแล้วก็80แบบนี้นะครับ ก็ติดไว้ก็ไม่เสียหายนะครับแค่2ชุดนะครับ80กับ82ก็สูตรระยะสั้นก็มีหลายสูตรนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะเดินนะครับ แสนบวกหน่วยนี่ก็เดินมา1งวด2งวด3งวด4งวดนะครับ งวดต่อไปได้4 นี่นะครับ8บวก7เป็น5นะครับก็มานะครับเป็น5 9บวก5เป็น4 4ก็มานะครับ0บวก8เป็น8 8ก็มา2บวก6เป็น8ก็มานะครับแล้วก็ในงวดถัดไปนะครับ7บวก7เป็น4ก็ ระยะสั้นนะครับก็เดินมา 4-5 งวดนะครับทีนี้เราไป ในคลิปนี้นะครับจะพามาดูสูตรเลขเด่น2ตัวนะครับ2สูตรแล้วก็เลขเด่น3ตัวนะครับ นำมาประกบนะครับ งวดไหนที่ชนกันทุกสูตร เราก็จะเน้นวิ่งรูดเอานะครับ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็เป็นสูตรที่ใช้งานมาแล้วทั้งนั้นนะครับทั้ง3สูตรนะครับ แต่ในงวดถัดไปสูตรไหนจะเข้าจะหลุดผมไม่ทราบนะครับก็คำนวณให้สมาชิกดูนะครับแล้วก็ไปคำนวณย้อนหลังกันดูนะครับ งวดแรกนะครับก็เป็นสูตรนี้นะครับ สูตรที่ได้6กับ7นี่นะครับก็คือสูตรหลักร้อย2ครั้งนะครับ ก็คำนวณได้8 9ออก8 9 0 3 8นะครับมา2ตัวนะครับ งวดต่อมาได้6กับ7นะครับมา7งวดต่อมาได้4กับ5มา5งวดต่อมาได้0กับ1นะครับมา1งวดต่อมาได้2กับ3มา2งวดต่อมาได้4กับ5นะครับมา5งวดต่อมาได้8กับ9นะครับมา8งวดต่อมาได้8กับ9ก็มา8นะครับ แล้วงวดล่าสุดได้6กับ7นะครับมา7 และสูตรที่2นะครับ ก็เข้างวดที่ออก772นะครับ ได้3กับ4ออก37นะครับ มา3ได้7กับ8ออก85มา8นะครับ1กับ2มา1 2กับ3มา2 9กับ0มา9 3กับ4มา4นะครับ และ4กับ5มา2ตัวนะครับ4 5แล้วก็1กับ2นะครับมา1แล้วก็เลขเด่น3ตัวนะครับงวดแรกที่ยกมานะครับเป็นสูตรระยะยาวนะครับสำหรับสูตรนี้ เขาเลข3นะครับงวดต่อมาเขาเลข7งวดต่อมาเขาเลข5กับ6งวดต่อมาเขาเลข8งวดต่อมาเขาเลข2งวดต่อมาเขาเลข9งวดต่อมาเขาเลข8นะครับ งวดต่อมาเขาเลข4 5 6เลยนะครับ3ตัว แล้วงวดล่าสุดเข้า2ตัวนะครับ7กับ8 ข้อนี้นะครับ ถ้าเรา ใช้สูตรทั้ง3สูตรจะประกบกันนะครับ ถ้างวดไหนมันไม่ชนนะครับ อย่างงวดนี้มันชนกันหมดนะครับ 2-3 ครั้งนะครับ ก็เลยได้แค่2นะครับได้เลขวิ่ง2นี่ครับงวดแรกนะครับไม่ชนก็จับได้38นะครับงวดต่อมาไม่ชนก็ได้37นะครับงวดต่อมา ไม่ชนนะครับก็ได้85งวดต่อมาไม่ชนนะครับก็ได้18งวดต่อมาชน2ตัวเดียวนะครับก็ได้เลขวิ่งนะครับ งวดต่อมานะครับไม่ชนก็ได้59งวดต่อมาไม่ชนก็ได้48นะครับ งวดต่อมาไม่ชนก็ได้48นะครับแล้วก็56และงวดล่าสุดนะครับไม่ชนเราได้18นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีคิดกันนะครับ ก็สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3นะครับ ก็นี่นะครับจะสูตรที่4นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับก็ไปคำนวณกันดูนะครับวิธีคิดก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ ผมจะจับแบบว่าให้ครบบนล่างนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเรามาเริ่มจากสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1ใช้หลักร้อย2ครั้งนะครับ8บวก8เป็น6นะครับ ได้6กับ7นะครับ สูตรที่2นะครับใช้หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยนะครับ บวก1คงที่นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก7เป็น6 6บวก1คงที่ได้7กับ8นะครับ ก็ชนที่เลข7แล้วนะครับ สูตรที่3นะครับเป็นสูตรเลขเด่นนะครับ1บวก8นะครับเป็น9 9บวก4คงที่นะครับก็จะเป็น3 4และ5นะครับ ก็ไม่ชนนะครับจับประกบได้เลยนะครับ และสูตรที่4นะครับ หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ8บวก1เป็น9นะครับได้9กับ0นะครับ ก็นี่นะครับได้ทั้งหมด4สูตรนี้นะครับก็นำทั้ง4สูตรมาจับประกบเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น73 74 75นะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับแล้วก็ นำ9กับ0ไปใส่นะครับเผื่อจะเข้า3ตัวนะครับ ก็จะเป็น973นะครับ974 975แต่เลขวิ่งตัวเดียวเราได้8นะครับ ระหว่าง6 7 8เนี่ย มันติดกันนะครับ นี่จะมา6กับ8เราก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า มันยากนะครับถ้าแบบนี้นะครับจับค่อนข้างยาก ถ้าจะเน้นตัวชนมันบางทีชนมันก็ไม่มามันก็มีนะครับ ก็เอาเป็นตัวเน้นนะครับแต่ต้องใช้หมดทุกตัวนะครับ จะเอาชุดเดียวก็ คง ทำยากนะครับ เดี๋ยวชุดเดียวผมจะหาสูตรให้ใหม่นะครับ เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับจับตามสูตรไปก่อน ก็จะเป็น073นะครับ074 075แบบนี้นะครับ ถ้าตั้ง3 4 5เป็นเลขเด่นนะครับ จะเป็น36 37 38 39และ30นะครับ47 48 49 40 46นะครับลืม46แล้วก็56 57 58 59 50นะครับ ก็ อย่างนี้ครับยังไงก็เข้านะครับ มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงนะครับสำหรับ15ชุดนี้นะครับบนล่างนะครับ นี่ครับแต่ว่า3 4 5นี่เน้นบนเน้นล่างนะครับเน้นในตำแหน่งหลักร้อย ก็เน้นไปที่ชุดล่างนะครับแต่ถ้าตั้ง3 4 5นะครับ เน้นไปที่2ตัวล่างนะครับ15ชุด ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ภายใน15ชุดการันตีนะครับมีโอกาสมาสูงนะครับ บางคนอาจจะว่าเยอะมันก็เยอะนะครับ จะให้เน้นจริงๆเราก็มาดูสถิตินะครับ เดี๋ยวใส่ตัวเลขก่อนนะครับ6 7 7 8แล้วก็3 4 5นี่นะครับ ก็จากสูตรเลขเด่นนะครับ ส่วนมากใน ระยะที่ยกมาให้นะครับก็จะเข้าที่2ตัวหลังมากกว่านะครับ หลุดไป2ตัวหน้าเพียงแค่1งวดนะครับ2งวดก็คืองวดนี้ก็มาครบ3ตัวนะครับ ก็คิดว่าหลุดไปแค่1งวดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เด่น4กับ5นะครับคิดว่าน่าจะเป็น4กับ5ก็เน้นไปที่4กับ5นะครับก็จะเหลือ10ชุดนะครับ แต่ถ้าผิดพลาดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ ก็วิเคราะห์ตามเลขที่มันเดินนะครับนี่ครับเดินช่องนี้ครับ4กับ5ก็จะเป็น4 6 4 7 4 8นะครับ ชุดเน้น แล้วก็จับอีก2ตัวบนนะครับก็จะเป็น6 9 6 0นะครับ7 9 7 0 8 9และ80นะครับ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เพราะว่าส่วนมากสูตรนี้จะมาหลักหน่วยล่างกับ10ล่างนะครับมันก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า จริงๆก็ต้องจับกันหมดนี่นะครับทั้ง4สูตรนี่นะครับมันก็ค่อนข้างหลายตัวนะครับ แต่เลขวิ่งตัวเดียวเราได้7กับ8นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนๆสมาชิกอาจจะเน้นไปที่7กับ8นะครับ เพราะว่า7ก็ติดสูตรนี้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ย้ำเตือนทุกคลิปนะครับสูตรทุกสูตรนะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังตลับคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็มีเข้าและหลุดอยู่เสมอนะครับ ทางช่อง ก็พยายามเต็มที่นะครับในการคิดหาสูตรที่ เดินต่อนำมาจับประกบให้เพื่อจะได้น้อยตัวลงนะครับ ย้ำนะครับเน้นวิ่งรูดนะครับ7กับ8ไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวในคลิปถัดไปผมจะลงสูตร3ตัวให้ดูนะครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงไปนะครับหากไม่ชอบ มองผ่านก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาจบคลิปนะครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ